สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ พามาดู งานตัดอ้อยครับ ก็ตอนนี้ก็ถึง ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ ก็หลักๆก็ เป็น หน้าอ้อยครับ โรงน้ำตาลเปิดหีบแล้ว ก็เริ่มทยอยตัดอ้อยกันแล้ว วันนี้ก็พามาดู การตัดอ้อย โดยใช้ รถตัดอ้อยครับ เป็นรถตัดอ้อยของจอห์นเดียร์ครับ เราก็จะมีรถ บรรทุก รถสิบล้อวิ่งประกบข้างเพื่อที่จะ ทอยอ้อยหรือบรรทุกอ้อยออกจาก จาก ไร่ ก็ ตรงนี้เป็น ไร่อ้อยที่ พื้นค่อนข้างจะแข็งหน่อย รถตัดอ้อยก็เลยพอที่จะลงได้ แต่ถ้าเป็นบางพื้นที่ที่ดินนิ่มครับ รถตัดอ้อยจะลงไม่ได้เลย ก็จะอาจจะต้องใช้รถตัดอ้อยอีกแบบครับแบบเป็นล้อตีนตะขาบอะครับ หรือว่าใช้แรงงานคน ถ้าแรงงานคนก็จะแบ่งเป็น ตัดแบบ อ้อยเผากับตัดแบบ อ้อยสดปกติ ก็ เริ่มเปิดหน้างานข้างๆครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะเริ่มตั้ง ตั้งอ่าตั้งแถว อ่า อ่าเริ่มแถวต่อไปครับเริ่มเร่งเครื่องแล้ว ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะครับ เลยไม่อยากอยู่ใกล้ ฝุ่นอ้อยนี่ก็คันใช้ได้เหมือนกัน นะครับเริ่มตัดแล้ว ก็จะมีชุดหัวตัด ชุดเป่า พวกเศษใบแล้วก็ คอนเวเยอร์ลำเลียงอ้อยมาใส่รถบรรทุกครับ ก็พาชมแค่ ประมาณนี้นะครับ ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะ ก็ เดี๋ยวลากันไปเพียงแค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยววิดีโอหน้า พาไปดูแบบอื่นอีกที สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ